สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มที่ 1 จะนำเสนอหลังการทดลองใบงานที่ 10 เรื่องลักษณะมอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสนะครับ สมาชิกผู้จัดทำมีดังนี้นะครับ ต่อมาเป็นตารางที่ 1.1 นะครับ โดยเราจะหาลักษณะสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอกนะครับ โดยเราจะจ่ายแรงดันให้กับมอเตอร์ที่ 110 โวลต์นะครับ และ test กระแสที่ตั้งแต่ 25% ไปจนถึง 100% นะครับ ที่พิกัด 2.9 แอมป์นะครับ และทำการวัดค่าความเร็วรอบนะครับ ค่า torque ค่า P in นะครับ และค่า power factor นะครับ เมื่อเรา test กระแสเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าค่า P in ก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วยนะครับ ส่วนค่าสลิปนะครับ เราจะดูได้จากความเร็วรอบนะครับเมื่อความเร็วรอบลดลงนะครับ ค่าสลิปจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพนะครับจะเห็นได้ว่ามันค่าไม่ค่อยคงที่นะครับ สูงต่ำเป็นบางช่วงนะครับ ต่อมาเป็นตารางที่ 1.2 นะครับ เราจะหาลักษณะสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอกเช่นเดิมนะครับ แต่เราจะจ่ายแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ ไปที่ 220 โวลต์นะครับ และ test กระแสตั้งแต่ 60% ไปจนถึง 100% นะครับ ที่พิกัด 2.9 แอมป์นะครับ และทำการวัดค่าความเร็วรอบเหมือนเดิมนะครับ ค่า torque ค่า P in นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อ test กระแสเพิ่มขึ้นนะครับ P in ก็จะเพิ่มขึ้นตามเหมือนเดิมนะครับ ตามด้วย และวัดส่วน P out เราจะได้จากการคำนวณนะครับ ค่าสลิปก็เช่นเดิมนะครับ เมื่อความเร็วรอบลดลงนะครับ ค่าสลิปจะเพิ่มขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพก็มีค่าไม่ค่อยคงที่นะครับ มีสูงต่ำเป็นบางช่วงนะครับ
จากตารางที่ 1.1 และ 1.2 เขียนกราฟลักษณะคุณสมบัติแรงบิดและความเร็วรอบของทั้งสองช่วงนะครับ ของแรงดัน 100 โวลต์และแรงดัน 220 โวลต์นะครับ ให้อยู่ในรูปเดียวกันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับ เป็นแรงดัน 220 โวลต์นะครับ จะเห็นว่าค่า torque มีค่าสูงมากนะครับ สูงกว่าเส้นที่เป็นแรงดัน 100 โวลต์นะครับ ส่วนกราฟถัดไปนะครับ เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างสลิปนะครับ สลิปจะอยู่ในแกน x นะครับ แล้วกับกระแส power factor แล้วเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพนะครับ จะอยู่ในแกน y นะครับ มาดูที่กราฟเส้นแรกนะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ แรงดัน 100 โวลต์นะครับ เป็นกระแสและสลิปนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อค่าสลิปเพิ่มขึ้น กระแสก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นตามนะครับ ส่วนที่แรงดัน 220 โวลต์นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ จะเป็นกระแสและสลิปเช่นกันนะครับ เส้นนี้ครับ สังเกตเห็นได้ว่าเมื่อกระแสเพิ่มขึ้นสลิปก็จะเพิ่มขึ้นตามเช่นกันครับ ส่วนกราฟเส้นต่อไปนะครับ เป็นกราฟเส้นสีฟ้านะครับ ที่แรงดัน 100 โวลต์ครับ แต่จะเป็น power factor กับสลิปนะครับ สังเกตเห็นได้ว่า power factor เพิ่มขึ้น จะอยู่ในช่วงที่สลิปเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะคงที่ประมาณ 0.8 นะครับ ส่วนกราฟเส้นต่อไปนะครับ เป็นเส้นสีขาวนะครับ 220 โวลต์นะครับ power factor และสลิปเช่นกันนะครับ ส่วนกราฟเส้นต่อไปนะครับ เป็นกราฟเส้นสีส้มนะครับ ที่แรงดัน 100 โวลต์ เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพแล้วก็สลิปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่สลิปประมาณ 0.65 นะครับ จะมีค่าสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 90% แล้วก็จะค่อยลดลงเมื่อสลิปเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนกราฟแรงดัน 220 โวลต์นะครับ ก็เป็นประสิทธิภาพกับสลิปเหมือนกันนะครับ แต่ค่าสลิปก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.03 นะครับ ค่าประสิทธิภาพสูงสุดก็จะประมาณ 97% นะครับ แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราเพิ่มสลิปขึ้นนะครับ
ต่อมานะครับเป็นตารางที่ 2.1 นะครับ เราจะทำการหาลักษณะสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบ slip ring นะครับ ตารางที่ 2.1 เราจะยังไม่ทำการต่อ R ภายนอกนะครับ เราจะทำการป้อนกระแสเป็นช่วงๆนะครับ เริ่มที่ 55% 80% 90% และ 100% นะครับ เราจะทำการวัดได้ค่าจำนวนรอบนะครับ แรงบิด แล้วก็ P in นะครับ ส่วน P out power factor S slip ring และเปอร์เซ็นต์ N เราจะทำการคำนวณได้นะครับ ตารางที่ 2.2 นะครับ เราทำการต่อ R ภายนอกที่ 6.4 โอห์มนะครับ เราจะทำการจ่ายกระแสเป็นช่วงๆนะครับ เริ่มที่ 55% 80% 90% 100% นะครับทำการวัดค่าที่จะวัดได้ก็จะมีจำนวนรอบ ค่า torque นะครับ แล้วก็ P in นะครับ ส่วน P out power factor S slip ring และเปอร์เซ็นต์ N ทำการคำนวณได้นะครับ
2.1 และ 2.2 นะครับกราฟความสัมพันธ์ระหว่างสลิปกับ torque induced นะครับ เห็นได้ว่าเมื่อเราปรับกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้น R เท่ากับ 0 โอห์มนะครับ อันนี้จะเป็น R เท่ากับ 13.36 โอห์มนะครับ slip ring นะครับ ค่าทั้งสองจะอยู่ที่ 0 ถึง 1 นะครับ ส่วน torque ค่า torque นะครับที่ R 0 ที่ R 0 โอห์มนะครับ torque จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเกือบเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ส่วน ที่ R 13 โอห์มนะครับ จะอยู่ช่วงแรกจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ช่วงหลังจะค่อยๆคงตัวนะครับ ที่ประมาณ 4 โอห์มนะครับ 4 นิวตันต่อเมตรนะครับ ขออภัย ต่อไปนะครับ 2.1 และ 2.2 กราฟความสัมพันธ์ระหว่างสลิปกับ กระแส power factor และเปอร์เซ็นต์ค่าผิดพลาดนะครับ เห็นได้ว่าสีดำนะครับ R เท่ากับ 0 โอห์มนะครับ ระหว่างสลิปกับกระแสนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าสลิปจะอยู่ที่ 0 ถึง 0.1 นะครับ ส่วนกระแส จะค่อยๆจะเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับ เห็นได้ว่ากราฟเป็นแนวชันเลยนะครับ คือ เกือบถึง 3 แอมป์นะครับ ส่วนสีขาวนะครับ ต่อไปจะเป็น R เท่ากับ 13.37 โอห์มนะครับ ระหว่างสลิปกับกระแสนะครับ เห็นได้ว่า ค่าสลิปนี่สูงสูงมากเลยนะครับ จาก 0 ถึง 0.8 นะครับ ส่วนกระแสจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ช่วงแรกๆพอช่วงหลังๆจะเพิ่มขึ้นมากนิดหน่อยครับ ตามกราฟเลยนะครับ ส่วน ต่อไปนะครับจะเป็น R เท่ากับ 0 โอห์มที่เทียบกับ ค่า PF นะครับ จะเห็นได้ว่า ค่าสลิปนะครับจะอยู่ที่ 0 ถึง 0.1 นะครับ ส่วน power factor นะครับ ช่วงแรกจะสูงขึ้นครับ และจะค่อยๆขึ้นตามเป็นลำดับนะครับ ส่วน R เท่ากับ 13.37 โอห์มนะครับ ระหว่างสลิปกับ power factor นะครับ slip ring จะอยู่ที่ 0 ถึง 0.8 นะครับ ส่วน power factor จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ และ ลดลงเล็กน้อยนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ R เท่ากับ 0 ที่ค่าผิดพลาดกับสลิปนะครับ จะเห็นได้ว่า สลิปนะครับจะอยู่ที่ 0.01 นะครับ ส่วน เปอร์เซ็นต์ค่าผิดพลาดนะครับ ช่วงแรกจะเพิ่มขึ้นสูงมากเลยนะครับ ส่วนทางหลังจะค่อยๆลงเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ค่า R ที่เท่ากับ 13.37 โอห์มนะครับ เปอร์เซ็นต์ ค่าเปอร์เซ็นต์กับค่าสลิปนะครับ จะเห็นได้ว่า ค่าเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่0จุด ค่าสลิปขออภัยนะครับ ค่าสลิปจะอยู่ที่ 0.08 นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ค่าผิดพลาดช่วงแรกจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ช่วงหลังจะค่อยๆลดลงตามลำดับกราฟครับ
คำถามท้ายการทดลองนะครับ 1. ถ้าหากมอเตอร์รับแรงดันไม่เต็มพิกัด จะทำให้แรงบิดสูงสุดมีค่าลดน้อยลง ถ้าหากทำการเขียนลักษณะคุณสมบัติของแรงบิดตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงความเร็วซิงโครนัสจะมีรูปภาพอย่างไรนะครับ จากนี้นะครับเราจะทำการพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างค่า torque กับความเร็วรอบนะครับ จะเห็นได้ว่า เมื่อมีค่า torque มากๆ ความเร็วรอบเพิ่มขึ้น ค่า torque จะตกลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากเราเพิ่มแรงดันขึ้นนะครับ ค่า torque ก็จะเพิ่มขึ้นตาม กราฟนะครับ 2. ลักษณะที่ความต้านทานของโรเตอร์สูงขึ้น แรงบิดสูงสุดจะเป็นอย่างไร ตอบนะครับ แรงบิดสูงสุดจะมีค่าต่ำลง แต่แรงบิดสตาร์ทจะมีค่าสูงขึ้นนะครับ 3. ให้นักศึกษาลองประมาณคาดคะเนเขียนกราฟตลอดย่านความเร็วรอบ และถึงลักษณะของ แรงบิดและความเร็วรอบ เมื่อความต้านทานของโรเตอร์แตกต่างกันนะครับ จากกราฟเนี่ยสองกราฟนะครับ คือทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นกราฟที่แรงดันเต็มพิกัดนะครับ ส่วนนี้เป็นกราฟแรงดันครึ่งหนึ่งนะครับ กราฟแรงดันเต็มพิกัดนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า เมื่อความต้านทานต่ำนะครับ ค่า torque speed นะครับ จะ torque start นะครับ จะต่ำนะครับ ส่วนค่า torque max จะสูงนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าถ้าความต้านทานสูงนะครับ ค่า torque start จะสูงกว่าค่า torque max นะครับ ทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ค่าประมาณ อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเราทำความต้านทานเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าความต้านทานต่ำนะครับ ค่า torque start เนี่ย จะเริ่มที่ต่ำมาก แล้วก็แต่ถ้า torque max เนี่ยจะสูงนะครับ ส่วนค่าความต้านทานสูงนะครับ ค่า torque start เนี่ยจะขึ้นสูงมาก แต่ค่า torque max จะต่ำนะครับ
4นะครับ ในการทดลองข้อที่3นะครับ ท่านคิดว่าเป็นมอเตอร์คลาสใดนะครับ และท่านพิจารณาจากเหตุใดนะครับ ตอบนะครับ เป็นคลาส A นะครับ เนื่องจากแรงบิดสตาร์ทมีค่าสูง และกระแสสตาร์ทมีค่าสูงนะครับ ข้อ 5 นะครับ ตัวประกอบกำลังขณะไม่มีโหลดกับขับโหลดนะครับ เต็มพิกัดแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตอบนะครับ ตัวประกอบกำลังครับ จะมีค่าต่ำเมื่อไม่มีโหลด แต่หลังจากขับโหลดนะครับ ตัวประกอบกำลังจะมีค่าสูงขึ้นนะครับ ข้อ 6 นะครับ จงอธิบายการแยกส่วนความสูญเสียนะครับ ในแต่ละส่วน โดยให้นำผลการทดลองที่ 7 มาร่วมอธิบายนะครับ ก็ด้านซ้ายจะเป็น P ทางไฟฟ้านะครับ ด้านขวาจะเป็น P ทางกลนะครับ อันนี้สูตรการคำนวณของ P in นะครับ root 3 V T I L cos theta นะครับ ส่วน P out จะได้ torque ของโหลดคูณโอเมก้า M นะครับ อันนี้ก็ P ของสเตเตอร์นะครับ อันนี้ P ของ core loss นะครับ ส่วน P ของ Air Gap ก็จะได้จาก P ของ สเตเตอร์กับ P ของ loss นะครับ และส่วนของ P ของทางกลก็จะมี P friction กับ P stay ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ